สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอาจารย์ยุทธนะครับทาง YouTube Channel นะครับวันนี้จะมาพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีตุลประจำเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ชาวราศีตุลนะครับแน่นอนละไม่พูดถึงไม่ได้ทุกๆคลิปก็ต้องพูดในวันที่ เก้า กันยานะครับเข้าสู่วันที่ สิบ กันยาดาวพระราหูโคจรย้ายราศีนะครับเข้าสู่ราศีพฤษภทีนี้ราศีพฤษภเนี่ยที่ดาวราหูไปย้ายเนี่ยเมื่อทำมุมกับดวงชะตาของชาวราศีตุลแล้วเนี่ยดาวราหูจะตกอยู่ในตำแหน่งมรณะนะครับทีนี้เนี่ยในตำแหน่งมรณะนะครับดาวราหูเนี่ยเมื่อดาวร้ายอยู่ในเรือนร้ายนะครับ ก็จะมีหลักง่ายๆเขาบอกลบกับลบเป็นบวกดาวร้ายตกในที่เสียก็แปลว่าดาวร้ายส่งผลดีได้ไม่เต็มส่งผลร้ายแรงให้ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับคุณเอา ขยะไปทิ้งไว้ในถังขยะที่เหมาะสมอยู่แล้วดังนั้นมันก็จะทำให้ดาวร้ายมันส่งผลรุนแรงแก่ดวงชะตาได้ไม่เต็มกำลังเท่านั้นเองนะครับแปลว่ามันอยู่กลับกลายเป็นมุมมองที่ดีขึ้นเพียงแต่ว่าจะดีขนาดนี้ตลอดทุกเรื่องไหมก็ไม่จริงนะครับเพราะมันยังมีบางมุมสำหรับบางดวงเพราะราหูคือความลุ่มหลงถ้าใครที่ไม่มีสติ ไม่มีสตางค์นะครับไม่มีสติไม่มีความนึกคิดหรือไม่มีคุณธรรม แล้วคุณลุ่มหลงไปกิเลสพอมันตกมรณะมันจะทำให้คุณหมกมุ่นและลุ่มหลงแล้วจนไปสู่ความตายหรือหมดตัวนะครับถ้ายิ่งเล่นพนันยิ่งหนักนะครับเพราะดาวนี้มันก็จะดึงคุณไปแบบทีละนิดทีละหน่อยเขาดึงแบบไหนเขาตำแหน่งเขาเป็นนิดแปลว่าเขาดึงทีละนิดทีละหน่อยนะครับดึงทีละเล็กเล็กน้อยๆวันนี้เล่นเล่นไปก่อนร้อยหนึ่งพรุ่งนี้เล่นอีกร้อยหนึ่งวันนี้เล่นอีกร้อยหนึ่งเดือนปกติเขาเล่นเป็นหมื่นรอบนี้เล่นวันละร้อยร้อยร้อย อย่าลืมนะครับเดือนหนึ่งสามพัน สิบเดือนสามหมื่นนะครับวันละนิดวันละหน่อยดูไปดูมาถึงเวลาจริงสิ้นปีคุณหมดเยอะนะครับเพราะว่ามันจะค่อยๆต่อเล็กต่อน้อยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆขอให้ระวังสำหรับชาวราศีตุลนะครับแต่ถ้าคุณที่มีสติอยู่แล้วมีความนึกอาจสุขุมรอบคอบวางแผนดีอยู่แล้วดาวนี้ก็จะลดน้อยถอยลงไปทำอะไรคุณไม่ได้อย่างที่เกิดให้ทราบตอนแรกนะครับ ดาวทุกดวงนะครับมีดีมีร้ายหมดนะครับ ดังนั้นดาวดวงชะตาไหนให้คุณมากนะครับเวลาให้โทษก็ร้ายดาวดวงไหนที่ให้คุณน้อยเวลาให้โทษก็น้อยด้วยนะครับอันนี้คือหลักพื้นฐานของ โหราศาสตร์ก่อนนะครับ เมื่อทำมุมกับชาวราศีตุลแล้วก็จะเป็นแบบนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในด้านดีแบบโดดเด่นเลยก็คือการเงินกับความรักของชาวราศีตุลสิบสิงหาถึงสิบตุลา ดียาวในสองเดือนนี้นะครับแต่ว่าการดีครั้งนี้นะครับหรือคู่ที่คุณเจอเนี่ยเขาจะเป็นคนกระฉับกระเฉงทำอะไรคล่องแคล่วกระฉับกระเฉงว่องไวทะมัดทะแมงหน่อยนะครับแต่อาจจะมีโลกส่วนตัวหรือความรู้สึกนึกคิดที่แปลกไม่เหมือนใครอันนี้ก็ต้องเป็นในลักษณะแบบนั้นด้วย แต่ในขณะเดียวกันนะครับช่วงนี้คุณก็จะทำงานเต็มที่บ้างานสุดๆนะครับดังนั้นเนี่ยพอคู่เข้ามา ก็อาจจะทำให้ตัวคุณเองมองข้ามไปนะครับดังนั้นสำหรับคนที่โสดอยู่ก็พยายามมองมองดูไว้บ้างนะครับเพราะช่วงนี้งานดีรีบทำเก็บเงินไว้ก่อนเดี๋ยวช่วงนั้นไม่มีอันนี้แล้วแต่คุณนะครับแต่ดาวเงินนะครับความรักและงานในดวงชะตาคุณมันมาพร้อมกันดังนั้นสามารถทำได้เต็มที่อยู่แล้วในช่วงนี้ของชาวราศี ตุลนะครับอันนี้ก็คือเป็นจุดที่แนะนำไว้นะครับในขณะเดียวกันนะครับจะมีจุดจุดหนึ่งที่ต้องระวังเรื่องของการเดินทางอันนี้คือการเดินทางสั้นๆนะครับขอให้ มีสตินิดหนึ่งนะครับถ้าช่วงนี้เป็นไปได้มีโอกาสนะครับเดินทางสั้นๆก็ขอให้ระมัดระวังหรือเลื่อนได้เลื่อนไปเพราะเกณฑ์การติดต่อสื่อสารหรือการประชุมการเจรจาช่วงนี้จะมีปัญหาอาจจะถูกเลื่อนนัดกระทันหันนะครับหรือว่าติดต่อแล้วติดต่อไม่ได้ถึงเวลาเดียวงานไปไม่ได้ติดต่อไม่ออกติดต่อไม่เจอช่วงนี้จะมีจุดนิดเดียวของชาวราศีตุลในช่วงเดือนกันยายนนี้ที่ต้องระมัดระวังไว้เป็นพิเศษเท่านั้นเองนะครับ สำหรับชาวราศีตุลท่านใดนะครับที่ถูกใจคำพยากรณ์หรือชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมอาจารย์ยุทธและทีมงานในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ